สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟังแล้วเก็ทพอดแคสต์ครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ในวันที่เราอารมณ์ไม่ดี แค่เพียงความคิดลบๆ แวบแรกที่ผุดขึ้นมาในหัว โลกทั้งใบของเราก็เหมือนจะพังทลายลงในทันที ความสุขที่เคยมีอยู่เมื่อนาทีก่อนหน้า หายวับไปกับตา เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมความทุกข์ถึงมาเยือนเราได้รวดเร็วขนาดนี้ ทำไมแค่ความโกรธเพียงนิดเดียว ถึงสามารถเผาผลาญความสงบในใจเราจนมอดไหม้ได้ในพริบตาเดียว วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่อาจจะฟังดูน่ากลัวนิดหน่อย แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราทำความเข้าใจมันได้อย่างลึกซึ้งแล้ว มันจะเป็นกุญแจสำคัญที่ไขประตูไปสู่ความสงบสุขในชีวิตได้อย่างแท้จริง หัวข้อนั้นก็คือ เมื่อไรก็ตามที่มีกิเลสเกิดขึ้นในใจ ธรรมชาติจะลงโทษเราทันที คำว่าลงโทษอาจจะฟังดูรุนแรงนะครับ เหมือนมีใครสักคนคอยจ้องจับผิดแล้วชี้ดาบลงมา แต่ในบริบทนี้คำว่าลงโทษไม่ได้หมายถึงการกระทำจากอำนาจภายนอก ไม่ได้มีพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนมาคอยลงทัณฑ์เรา แต่มันคือกฎของธรรมชาติล้วนๆ เป็นเรื่องของเหตุและผลที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาและเกิดขึ้นทันทีในวินาทีนั้นเลย ทั้งทางกายและทางใจ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจคำว่ากิเลสกันก่อนครับ ในทางธรรมะกิเลสก็คือเครื่องเศร้าหมองของจิตใจ เป็นสิ่งที่ทำให้ใจเราขุ่นมัวไม่ผ่องใส ซึ่งตัวหลักๆที่เรารู้จักกันดีก็มีอยู่ 3 ตัว คือ โลภะ โทสะ และโมหะ หรือถ้าพูดเป็นภาษาที่เราคุ้นเคยกันก็คือ ความโลภ ความโกรธ และความหลง ลองนึกภาพตามนะครับ จิตใจของเราโดยธรรมชาติแล้ว เปรียบเสมือนน้ำที่ใสสะอาดนิ่งสงบ แต่เมื่อไรก็ตามที่กิเลสตัวใดตัวหนึ่งเกิดขึ้น มันก็เหมือนเราโยนก้อนหินลงไปในน้ำนั้น หรือเทสีดำลงไป ความใสนิ่งของน้ำก็จะหายไปทันที กลายเป็นน้ำที่ขุ่นมัว กระเพื่อมรุนแรง นี่แหละครับคือการลงโทษทางใจ ที่มันไม่ใช่การลงโทษที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือในชาติหน้า แต่เป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆในใจเราณวินาทีนั้นเลย แต่การลงโทษมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ใจครับ เพราะกายกับใจของเรานั้นเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก เมื่อใจเป็นพิษ กายก็เป็นพิษตามไปด้วยในทันที เรามาลองเจาะลึกไปทีละตัวกันดีกว่าครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เริ่มจากตัวแรกที่เจอกันบ่อยที่สุด โทสะหรือความโกรธ ความขัดเคืองใจ ความไม่พอใจ ลองนึกถึงครั้งล่าสุดที่คุณโกรธดูสิครับ อาจจะเป็นตอนขับรถแล้วมีคนปาดหน้า ตอนที่เจอคอมเมนต์ไม่ดีในโซเชียลมีเดีย หรือตอนที่คนในบ้านทำอะไรไม่ถูกใจ วินาทีแรกที่ความโกรธมันปะทุขึ้นมาในใจ คุณรู้สึกอย่างไรครับ ในทางจิตใจ ความสงบสุขหายไปไหนครับ มันหายไปเลยใช่ไหมครับ ความคิดของคุณจะวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องที่ทำให้โกรธ คิดซ้ำไปซ้ำมาว่าจะตอบโต้ยังไงจะเอาคืนยังไงดี จิตใจที่เคยโปร่งใสมีเหตุผลกลับมืดบอดไปชั่วขณะ คุณไม่สามารถคิดเรื่องอื่นได้ ไม่สามารถหาความสุขจากสิ่งรอบตัวได้เลย เสียงเพลงที่เคยเพราะก็กลายเป็นเสียงน่ารำคาญ อาหารที่เคยกินอร่อยก็กลายเป็นไม่อร่อย บรรยากาศรอบตัวที่เคยสงบสุขก็กลายเป็นบรรยากาศที่น่าอึดอัด นี่คือการลงโทษทางใจที่เกิดขึ้นทันที แต่ที่หนักกว่านั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายพร้อมๆกันครับ วินาทีที่ความโกรธปะทุขึ้น สมองของเราจะสั่งการให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะสู้หรือหนี หรือ fight or flight ทันที ต่อมหมวกไตจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนออกมาเต็มพิกัด แล้วเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราบ้างครับ นี่คือการลงโทษทางกายที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยนะครับ 1. หัวใจของคุณจะเริ่มเต้นแรงและเร็วขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือดไปยังกล้ามเนื้อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ คุณจะรู้สึกใจสั่นตึกๆอยู่ในอก 2. ความดันเลือดสูงขึ้นทันที หลอดเลือดหดตัวลง หน้าอาจจะเริ่มร้อนเผาหรือแดงก่ำ 3. การหายใจจะถี่และตื้นขึ้น เพื่อเอาออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายให้เร็วที่สุด แต่เป็นการหายใจที่ไม่มีคุณภาพ 4. กล้ามเนื้อทั่วร่างกายจะเกร็งตัวโดยอัตโนมัติ สังเกตดูสิครับ ว่าเวลาโกรธไหล่จะยกขึ้น ขากรรไกรจะขับกันแน่น มืออาจจะกำหมัดโดยไม่รู้ตัว 5. ระบบย่อยอาหารจะทำงานช้าลง เพราะร่างกายมองว่ามันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน บางคนอาจจะรู้สึกปั่นป่วนในท้อง หรือจุกที่ลิ้นปี่ ทั้งหมดนี้คือปฏิกิริยาทางกายที่เกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีที่คุณโกรธครับ มันคือสภาวะที่เป็นพิษต่อร่างกายอย่างรุนแรง ธรรมชาติกำลังบอกเราว่า สภาวะนี้อันตรายนะ ร่างกายกำลังถูกทำร้ายอยู่นะ ถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆ แน่นอนว่ามันส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว นำไปสู่โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง โรคกระเพาะ หรือระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง แต่ที่เรากำลังพูดถึงคือผลกระทบที่เกิดขึ้นทันที คือความรู้สึกไม่สบายกาย ความตึงเครียด ความร้อนรุ่มที่เกิดขึ้นณวินาทีนั้นเลย เห็นไหมครับว่า นี่คือการลงโทษที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งกายและใจ คุณกำลังเผาไหม้ตัวเองจากข้างในด้วยไฟแห่งความโกรธ ทั้งร่างกายและจิตใจตกอยู่ในสภาวะฉุกเฉินและเป็นทุกข์ คนหรือเหตุการณ์ที่ทำให้คุณโกรธ เขาอาจจะไม่ได้รับรู้ด้วยซ้ำว่าคุณกำลังทรมานขนาดนี้ แต่ตัวคุณเองนี่แหละที่กำลังจมอยู่กับกองไฟที่ตัวเองก่อขึ้นมา มีคำเปรียบเทียบที่บอกว่า ความโกรธก็เหมือนกับการหยิบถ่านไฟร้อนๆขึ้นมาเพื่อที่จะขว้างใส่คนอื่น คนอื่นจะโดนหรือไม่โดนไม่รู้ แต่คนที่เจ็บก่อนเพื่อนก็คือตัวเราเองที่กำถ่านนั้นไว้ ทั้งมือที่ผุพองและใจที่ร้อนรน นี่คือความหมายที่แท้จริงของการที่ธรรมชาติลงโทษเราทันทีครับ ความโกรธนั่นแหละคือบทลงโทษในตัวมันเอง ทีนี้มาดูตัวที่2กันบ้างครับ โลภะหรือความโลภความอยากได้อยากมี หลายคนอาจจะคิดว่าความอยากได้อยากมีเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตก้าวหน้าไม่ใช่เรื่องเสียหาย อันนี้ต้องแยกกันนะครับ ความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ใช่สิ่งเดียวกับโลภะที่เป็นกิเลส โลภะในที่นี้คือความอยากที่เกินพอดี ความอยากที่ไม่สิ้นสุด ความรู้สึกว่าตัวเองยังขาดอยู่เสมอ แล้วธรรมชาติลงโทษคนที่มีความโลภทันทีอย่างไร ทั้งทางกายและทางใจ
ในทางใจ บทลงโทษก็คือความรู้สึกขาดแคลน จะเกิดขึ้นพร้อมกันทันทีครับ ลองนึกภาพ คุณมีรถยนต์คันหนึ่งที่ใช้งานได้ดี แต่พอเห็นเพื่อนบ้านออกรถรุ่นใหม่ที่หรูกว่า ทันสมัยกว่า ความอยากได้ก็เกิดขึ้นมาในใจ ในวินาทีนั้น รถคันเก่าของคุณที่เคยดีพร้อม อยู่ๆมันก็ดูด้อยค่าลงไปทันที คุณจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่คุณมีมันไม่พอทั้งที่มันก็คือรถคันเดิมที่เคยทำให้คุณพอใจ นี่แหละครับ คือบทลงโทษของความโลภ มันทำให้คุณจนลงทันทีในความรู้สึก แม้ว่าทรัพย์สินของคุณจะเท่าเดิม มันสร้างสภาวะของความไม่พอใจ ความพร่องอยู่เสมอขึ้นมาในใจ ความสุขที่คุณเคยมีกับสิ่งที่คุณมีอยู่ มันถูกทำลายลงในพริบตาด้วยความอยากในสิ่งที่คุณยังไม่มี แล้วทางกายล่ะ ความโลภลงโทษร่างกายเราอย่างไร บทลงโทษทางกายของความโลภอาจจะไม่รุนแรงประทุขึ้นมาเหมือนความโกรธ แต่มันเป็นพิษที่ค่อยๆซึมลึกครับ 1. คือสภาวะของความกระสับกระส่ายและความตึงเครียดเรื้อรัง เมื่อใจของคุณวิ่งไล่ตามสิ่งที่ยังไม่มี ร่างกายก็จะไม่สามารถพักผ่อนได้อย่างแท้จริง คุณจะรู้สึกอยู่ไม่สุข ต้องคิด ต้องวางแผน ต้องหาทางให้ได้มันอยู่ตลอดเวลานำไปสู่ความเหนื่อยล้าทางกายโดยไม่รู้ตัว 2. คือการทำงานหนักเกินขีดจำกัดของร่างกาย เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่อยากได้ เราอาจจะยอมอดหลับอดนอนทำงานล่วงเวลาจนไม่มีเวลาพักผ่อน นี่คือการทำร้ายร่างกายโดยตรง ซึ่งมีต้นตอมาจากความโลภ 3. อาจจะเกิดความเครียดสะสมที่ส่งผลต่อฮอร์โมนและการนอนหลับเช่นกัน แม้จะไม่รุนแรงเท่าความโกรธ แต่การอยู่ในโหมดไล่ล่าตลอดเวลา ก็ทำให้ร่างกายไม่ได้เข้าสู่สภาวะผ่อนคลายอย่างแท้จริง ความโลภจึงเปรียบเสมือนการดื่มน้ำทะเลครับ ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย ยิ่งได้มาก็ยิ่งอยากได้มากขึ้นไปอีก ไม่มีที่สิ้นสุด มันคือบทลงโทษในตัวเอง ที่ทำให้เราต้องวิ่งไล่ตามภาพลวงตาของความสุขอยู่ตลอดเวลา ทั้งใจที่เป็นทุกข์เพราะความไม่พอ และกายที่เหนื่อยล้าจากการวิ่งไล่ตามอย่างไม่สิ้นสุด และตัวสุดท้ายที่ร้ายกาจที่สุด โมหะ หรือความหลง ความไม่รู้ตามเป็นจริง โมหะคือรากเหง้าของกิเลสอีกสองตัวที่เหลือครับ เพราะเราหลง เราไม่รู้ เราจึงโกรธ เพราะเราหลง เราไม่รู้ เราจึงโลภ ความหลงคือการมองไม่เห็นสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นจริงๆ เช่น การหลงยึดมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามใจเรา พอไม่ได้ดั่งใจก็เกิดเป็นความโกรธ หรือการหลงคิดว่าความสุขที่แท้จริงมาจากการมีวัตถุมากมาย ก็ทำให้เกิดความโลภ แล้วธรรมชาติลงโทษคนที่มีโมหะทันทีอย่างไร บทลงโทษของโมหะคือความมืดบอดในทางใจ และความตึงเครียดสับสนในทางกาย ในทางใจเมื่อโมหะครอบงำ มันก็เหมือนเราเดินอยู่ในห้องที่มืดสนิท เราจะมองไม่เห็นทางออก ตัดสินใจผิดพลาด สร้างปัญหาให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัว ความสับสน ความเคว้งคว้าง ความไม่เข้าใจโลกและชีวิต นั่นแหละครับ คือบทลงโทษทางใจ ส่วนทางกายนั้น บทลงโทษของโมหะอาจจะซับซ้อนกว่า แต่มันมีอยู่จริงครับ ลองนึกถึงการที่เราหลงไปยึดติดกับคำชมของคนอื่น เอาคุณค่าของตัวเองไปผูกไว้กับสายตาของคนภายนอก นี่คือโมหะชนิดหนึ่ง บทลงโทษทางกายที่เกิดขึ้นทันที ก็คือความเหนื่อยล้าและความไม่เป็นธรรมชาติของร่างกาย ที่ต้องคอยแสดง คอยสร้างภาพอยู่ตลอดเวลา กล้ามเนื้อจะเกร็งโดยไม่รู้ตัว ท่าทางจะไม่ผ่อนคลาย เพราะใจมันไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว มันกังวลอยู่กับสายตาคนอื่นตลอดเวลา ดังนั้นบทลงโทษของโมหะจึงน่ากลัวที่สุดครับ เพราะมันคือต้นตอของความทุกข์ทั้งปวง และเป็นตัวเปิดทางให้ความโกรธและความโลภเข้ามาทำร้ายร่างกายและจิตใจของเราได้อย่างเต็มที่ เมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้ว เราจะเห็นได้ว่าการลงโทษของธรรมชาติไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเรา แต่มันคือการสะท้อนผลของการกระทำทางใจของเราอย่างตรงไปตรงมา อย่างตรงไปตรงมา และส่งสัญญาณเตือนออกมาทั้งทางกายและทางใจพร้อมๆกัน ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะทำอย่างไร เมื่อเข้าใจแล้วว่ากิเลสคือยาพิษที่ออกฤทธิ์ทันทีที่เราจิบมันเข้าไป คำตอบอยู่ที่การรู้ทันครับ โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่าสติ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความโกรธเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ แทนที่จะปล่อยให้มันลุกลาม ลองใช้สติเข้าไปเห็นมันก่อน เห็นทั้งความคิดที่ขุ่นมัว และที่สำคัญคือรู้สึกถึงปฏิกิริยาทางกายที่เกิดขึ้นพร้อมกัน รู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงขึ้น รู้สึกถึงกล้ามเนื้อที่เกร็งตัว รู้สึกถึงลมหายใจที่ถี่กระชั้น รู้สึกถึงความร้อนที่ใบหน้า แค่การรับรู้เฉยๆ โดยไม่ต้องไปตัดสิน ไม่ต้องไปกดข่มมัน แค่เห็นมันตามที่มันเป็น ทันทีที่คุณเห็นและรู้สึกถึงมัน คุณจะสร้างระยะห่างระหว่างตัวคุณกับอารมณ์โกรธและปฏิกิริยาทางกายได้ คุณจะไม่ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับมันอีกต่อไป เมื่อสติของคุณคมชัดพอที่จะเห็นกระบวนการทั้งหมดนี้ เห็นทั้งตัวกิเลสและผลของมันที่เกิดขึ้นทั้งทางกายและใจ ปัญญาหรือความเข้าใจมันจะเกิดขึ้นเองครับ คุณจะเริ่มเห็นว่าการปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความโกรธมันไม่คุ้มค่าเลย มันคือการทำร้ายตัวเองชัดๆ ทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อปัญญาเกิด คุณจะเริ่มเลือกได้ คุณจะเลือกที่จะวางมันลง เพราะคุณเห็นแล้วว่ามันสร้างความทุกข์ทรมานให้คุณขนาดไหน การฝึกแบบนี้เหมือนการสร้างภูมิคุ้มกันให้ใจและกายครับ ครั้งแรกๆ อาจจะยังไหลไปตามอารมณ์เหมือนเดิม แต่ขอแค่เรากลับมารู้ตัวได้เร็วขึ้นก็ถือว่าเก่งแล้ว จากที่เคยโกรธเป็นวัน อาจจะเหลือแค่ชั่วโมง เหลือแค่ไม่กี่นาที จนสุดท้ายอาจจะแค่รู้สึกว่ามันแวบขึ้นมา รู้สึกถึงร่างกายที่เริ่มตึงเครียด แล้วก็เห็นมัน แล้วก็วางมันลงได้ทันที ดังนั้นการที่ธรรมชาติลงโทษเราทันทีเมื่อมีกิเลสเกิดขึ้น อาจจะฟังดูโหดร้าย แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ยอดเยี่ยมที่สุดครับ มันคือระบบ feedback ทั้งทางร่างกายและจิตใจที่เที่ยงตรงที่สุด ที่คอยบอกเราว่า เฮ้ ทางที่เธอกำลังคิดกำลังรู้สึกอยู่เนี่ย มันเป็นทางที่นำไปสู่ความทุกข์นะ ร่างกายกำลังประท้วงแล้วนะ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะฟังเสียงเตือนนี้ เราก็จะสามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางความคิดและจิตใจของเราได้ กลับมาสู่เส้นทางของความสงบสุขได้เร็วขึ้น ครั้งต่อไปที่ความขุ่นมัวเกิดขึ้นในใจคุณ ลองหยุดสักนิดนะครับ แล้วถามตัวเองว่า นี่คือบทลงโทษของกิเลสตัวไหนกันนะ แล้วตอนนี้ร่างกายของเรารู้สึกอย่างไร เรากำลังเป็นทุกข์ทั้งกายและใจอยู่ใช่ไหม เราเลือกที่จะวางมันลงได้ไหม คำตอบที่คุณค้นพบด้วยตัวเองในวินาทีนั้น จะเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุด ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงครับ สำหรับวันนี้เวลาของฟังแล้วเก็ตพอดแคสต์ก็หมดลงแล้ว หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และทำให้คุณเก็ตอะไรบางอย่างในชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ